ช่องการแสงทองมีเดียชาแนล
วิดีโอ
ถ่ายช่วงตะวันจะลับขอบฟ้า
ค่ะ
ช่วงนี้เพราะว่า
สวยมากเลย
เราก็จะมาเก็บภาพตรงนี้ฮะแต่จริงแล้วเมื่อกี้ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับตอนนี้ก็ได้ภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ ช่วงที่มี บรรยากาศของ พระอาทิตย์นะครับ ตะวันลับขอบฟ้า อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะลับยอดภูแล้วนะครับ เราจะถ่ายตรงนี้ไว้สักพักหนึ่งก่อน การแสงทองมีเดียชาแนลคงไม่ได้ตัดนะครับ
แบบไม่ต้องตัดต่อเนาะ ค่ะ
แล้วก็จะมี อันนี้ไม่ได้ปิดโหมดเครื่องบินนะเนี่ย ก็คือ ถ้ามีสายเข้าก็จะ
ตัด
เรียบร้อย สอบถามขายของก่อนนะ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับที่
add ไลน์ 0939654964 หรือเพจน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มค่ะ และอีกหนึ่งเพจนะคะ เป็นเพจ
จำเพจได้ไหม
สมาร์ทโกดสมุนไพรสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ
มี2เพจนะครับ
มี2เพจค่ะ
แล้วก็เข้าไป add ไลน์หรือว่าโทรสายตรง สั่งซื้อครับ
0939654964 นะคะ
วันนี้มาชมบรรยากาศตรงนี้แหละนะครับ ก็ ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับนี่ฮะผ่านไปไม่กี่นาทีประมาณสัก1นาที ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะลับ ขอบฟ้าแล้วนะครับสำหรับ พระอาทิตย์ในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ
ช่วงเย็น
อำเภอภูหลวงนะครับอำเภอตำบลเลยวังสายอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศที่มาถ่ายเนี่ย ได้ครึ่งดวงแล้วเหลืออยู่ครึ่งดวง
ตอนนี้เวลา 18:16 น.
ครับ
ค่ะ
ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลนะครับ
สวยมากเลย
สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ แสงทองฟาร์มพนมจังหวัดเลย แล้วก็ฝากสำหรับพี่น้องที่ชมคลิปอยู่นะครับ ก็จะมี ต่อไปก็อาจจะมีคลิปที่เราสามารถที่จะ ถ่ายบรรยากาศต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตราคาแพะก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต่อไปก็จะมี คลิปต่างๆที่อาจจะเป็น คลิปท่องเที่ยวบ้าง แล้วก็ คลิปที่ออกนอกสถานที่บ้างนะครับ ถ่ายทำบรรยากาศต่างๆนะครับ รีวิวต่างๆท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่ต่างๆ ที่เราจะมีโอกาสได้เดินทางไปนะครับ ก็จะ ถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันผ่านทางช่องทางนะครับ การแสงทองมีเดียชาแนลครับ เป็นไงบ้างอากาศตอนนี้
อากาศเย็น
ถ่าย จนกว่า ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวตรงนี้เลยวังใสนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟนะครับ เมื่อก่อนมีอยู่แค่ร้านเดียว ตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมา2ร้านนะครับ เป็น3ร้าน ก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง นี่ครับ ทางนู้นก็มีนะครับวิวทางนู้นข้ามถนนไปทางนู้นก็มี
พระอาทิตย์กำลังตกแล้ว
นะครับ เนี่ย
อาทิตย์กำลังตก
นี่ครับ
สวยมากเลย
ภาพวิวอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีเวลาโอกาสที่จะได้มาถ่าย ช่วงระยะเวลาอย่างนี้มา เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็แล้วกัน เนี่ยครับ
ตกแล้วจะตกแล้ว
ตอนที่เราจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันมีลมพัดตลอดเลยนะครับในช่วงเวลานี้แหละที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ก็แต่ว่า อากาศตรงนี้ถือว่าช่วงอากาศช่วงเที่ยงหรืออะไรเนี่ยช่วงที่ร้อนๆเนี่ยก็อาจจะไม่ร้อนเพราะว่ามันมีลมตลอดเลยตรงนี้เป็นจุดที่มีลม นี่ครับ ดูผมปลิวนิดหน่อย ก็ลมแรงอยู่นะครับจริงๆแล้วก็แรงอยู่นะแต่ว่า ก็หลังจากนี้ไป
เย็น
อากาศเมืองเลยก็จะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกนี่ก็จะเริ่มเย็นเลยนะครับนับถอยหลังได้เลยแต่ว่า ช่วงที่เป็นกลางวันเนี่ยก็จะค่อนข้างจะร้อนนะครับ แต่ก็คงจะเป็นบางตำบลบางพื้นที่เท่านั้นแหละ นะครับส่วน ตอนเช้านะครับก็จะเย็นมากเลยนะครับตอนเช้านะครับก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ช่วงบ่ายก็จะอาจจะมีฝนเป็นบางวันแต่ว่า ช่วงเที่ยงก็จะร้อนมากนะครับช่วงตั้งแต่ 10 โมงเช้าก็จะร้อนมากๆเลยแต่ว่าหลังจากนั้นก็ เนี่ยครับตะวันตกดินแล้วก็จะมี อากาศที่เย็นขึ้นมาเลยนะครับสดชื่นขึ้นมาเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นบางวันก็ บางวันก็อาจจะไม่ได้เจอ สภาพอากาศหรือว่าชมวิวอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์สวยๆอย่างนี้แต่ว่าบางวันก็จะมีฝนมีอะไรช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับก็ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันสมุนไพรสมาร์ทโกลเราก็ยังสั่งได้อยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงแพะ ลดอาการท้องอืดนะครับลดอาการท้องอืดแล้วก็ช่วยขับลม ช่วยบำรุงธาตุนะครับช่วยเจริญอาหารแล้วก็ที่แน่ๆก็คือ ช่วยให้แพะกินเก่งขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสมากขึ้น นะครับสุขภาพภายในของเขาดีเขาก็ เรื่องของสุขภาพโดยรวมก็จะดีตามไปด้วยนะครับวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลวันนี้มาชมบรรยากาศนะครับพามาชมบรรยากาศในช่วงเย็นๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เข้าไปที่เพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดบายบ้านสมาร์ทโกดฟาร์มหรือ เข้าไป add ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์หรือสายตรงเบอร์นี้เลยนะครับ093 965 4964 เพื่อนๆที่คิดว่าสั่งแล้วนะครับก็แค่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับก็ จะส่งให้ฟรีทั่วไทย ฟรีเลยนะครับไปจ่ายเอาหน้าบ้านเลยนะครับเก็บเงินปลายทางวันนี้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนล เป็นกำลังใจให้เราทุกคลิปด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย แสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแล้วก็ บ้าน Smart Goat Farm นะครับช่องทางทาง Facebook นะครับสามารถทักทายทางกล่องข้อความได้เลย ก็จะมี Facebook ของ ธัญญาพรด้วยนะครับชาละด้วยนะครับ ก็จะมีน้ำหมักสมุนไพร เพื่อสุขภาพแพะแกะวัวควายอีกเฟซหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถทักในกล่องข้อความได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ ช่องทางทางเฟซเนี่ย2-3เฟซเนี่ย ก็อาจจะมีการผิดพลาด ก็อาจจะมีการล่าช้าบ้างนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์ 0939654964 หรือโทรสายตรงเร็วที่สุดเลย โทรสายตรงเร็วที่สุดเลยก็คือโทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็บอกว่าจะรับกี่แกลลอนแค่นั้นเอง
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับ ก็จะเร็วขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปชมรายละเอียดแล้วว่า สมุนไพรหรือของเราเนี่ยสรรพคุณเป็นยังไงบ้างใช้ยังไง เรามีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้ส่งไปให้ ทุกกล่องเลยนะครับ ก็กล่อง5+1 กล่อง4 ลิตร กล่อง 3 ลิตร
2 ลิตร
กล่อง 2 ลิตรนะครับ ส่วนพี่น้อง FC นะครับทั่วไทยเลยไม่ว่าจะเป็นทางภาคกลาง ภาคกลางไปทางกาญจนบุรีกำแพงเพชร ราชบุรีทางอุทัยธานี ราชบุรีทางลพบุรีสิงห์บุรีนะครับพี่น้องทางอยุธยาทางปทุมธานี แล้วก็ทางลพบุรีสระบุรีด้วย มาทางโคราชนะครับสุพรรณบุรี บุรีรัมย์ อีสานล่างนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็พี่น้องทาง ร้อยเอ็ดยโสธรก็ดีหรือว่าพื้นที่ต่างๆที่เข้ามา สั่งซื้อผ่านทาง add ไลน์นะครับหรือโทรสายตรง ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ ไม่ผิดหวังกับสมุนไพรชั้นดีอันดับหนึ่งที่ ครองใจหรือว่าพี่น้องที่เอาไปใช้แล้วก็บอกต่อๆกันไปหลายๆท่านก็สั่งเพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ พระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะมี วันนี้อาจจะไม่มีควันเผาอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่มี
แต่ว่าไฟไหม้ตรงนู้นอยู่
โอ้มีไฟอยู่ใช่ไหมตรงนู้นนะฮะตรงยอดเขาทางนู้นนะครับไกลๆนู้นก็จะมี จริง ๆ แล้วถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นแส
ตอนกลางคืนน่าจะเห็นแสงใช่
งไฟ แถวนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้น ไฟที่เกิดจากธรรมชาติบ้างนะครับหรือ
ลมแรงมากเลยลม
ไฟที่เกิดจากการไม่ได้ตั้งใจ นะครับ หรือไฟที่อาจจะเกิดจากการตั้งใจนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้ทุกคนนะครับ ฝากดูแลต้นไม้หรือว่าทรัพยากรของชาตินะครับ ที่จะเป็นเรื่องของป่าต้นน้ำนะครับ หรือว่าที่จะทำให้ บรรยากาศหรือว่าภาคการเกษตรมันอุดมสมบูรณ์มากไปกว่านี้นะครับ มากกว่านี้ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่า พี่น้องนะครับทำลาย ของเรื่องของธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านวันนี้นะครับ EP นี้ ก็ไม่คิดว่าจะได้เวลาเท่านี้เลยนะ ได้เวลากว่า ได้หนึ่งคลิปวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ EP นี้ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย โอกาสดีๆ ไปจังหวัดต่างๆ ก็จะมีโอกาสได้ถ่ายคลิปอย่างนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ